เอาผมได้ดู
อุบลราชธานีเมืองดารา เริ่มแล้ววันนี้กับห้องเรียนการแสดง ActingClass โครงการปั้นดาวประดับฟ้าสู่อุบลราชธานีเมืองดารา ซีซั่น 2 โดยเติร์กธนเดชรามสมภพ ผู้กำกับภาพยนตร์ฝีมือดี และทีมงาน Director YOUNGTURK Academy ที่สตูดิโอสุโขสโมสรอุบลราชธานี เติร์กธนเดชรามสมภพ ผู้กำกับภาพยนตร์ฝีมือดี จากภาพยนตร์สร้างแรงบันดาลใจเรื่องล่าสุด ลุกเด้อสู และภาพยนตร์ศรีเมืองใหม่ ปลุกกระแสชาติพันธุ์อีสาน เพื่อให้เยาวชนและคนอีสานที่สนใจในอาชีพนักแสดง หรือดาราภาพยนตร์ ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้เรื่องการแสดง ด้วยการเปิดห้องเรียนการแสดง หลักสูตรเฉพาะตัวรหัส 24/4 เพื่อสรรหาน้องๆนักแสดงหน้าใหม่ ทั้งชายและหญิง เข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัด Director YOUNGTURK Academy ซึ่งครั้งนี้เป็นรุ่นที่ 2 ที่เปิดสอนในจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีน้องๆที่สนใจเป็นนักเรียนการแสดงที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามา 10 คน โครงการนี้มุ่งหวังที่จะนำพาน้องๆนักแสดงหน้าใหม่ เข้าสู่การเป็นนักแสดงอาชีพ ในอุตสาหกรรมบันเทิง เช่นงานโฆษณาสินค้า มิวสิกวิดีโอ MV ซีรีส์ภาพยนตร์ ทั้งในอีสานและกรุงเทพ เติร์กธนเดชรามสมภพ ได้กล่าวว่าอยากให้น้องๆที่สนใจเป็นนักแสดง เข้ามาสมัครเรียนการแสดง ไม่ต้องกลัวว่าตัวเองไม่สวยไม่หล่อ เพราะนักแสดงที่จะเป็นนักแสดงอาชีพได้ ไม่จำเป็นต้องสวยหรือหล่อ เพราะฉะนั้นโอกาสการเป็นนักแสดงได้มาถึงแล้ว และการเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สำหรับน้องๆหรือผู้ที่สนใจทั่วไปต้องการเป็นนักแสดง สามารถติดตามข่าวสาร การเปิดรับสมัครนักเรียนการแสดงได้ที่เพจ Director YOUNGTURK Academy